ค่ะพี่น้องท่านผู้ฟังตอนนี้ดีเจย่อไก่ทินดินซอดำดีเจไทยบ้านลูกหลานไทยย่อค่ะยังอยู่ที่บ้านนาสีนวลตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะมาเยี่ยมยามสอบถามเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับประทานผักเม็ดหกสายพันธุ์แกรนด์รอยัลนะคะอ่ะก็เป็นทีมงานของจ่าดำข้ามเขาใหญ่และสาวดำข้ามเขาน้อยค่ะมื้อนี้จะพาพี่น้องได้มาพบพ้อกับค่ะคุณแม่จันล่าโสมาศรีนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ซื้ออย่างคะรายงานตัวแน่
ชื่อจันลา
ค่ะนามสกุลยังคะแม่
เอ่อชูมาสี
ค่ะคุณแม่จันล่าโสมาศรีค่ะอายุบ้านเลขที่เท่าใดคะแม่
เจ็ดหนึ่ง
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่ใดคะ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งบ้านนาสีนวลตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะคุณแม่อายุจักปีแล้วคะ
เจ็ดสิบเก้าแล้ว
เจ็ดสิบเก้าปีอายุกับผู้ใดคะแม่ตอนเนี้ย
อยู่กับหลาน
ค่ะอยู่กับหลานเนาะค่ะกสุขภาพร่างกายนี่เป็นจังใดคะมีมีปัญหาสุขภาพร่างกายจังใดคะ
เจ็บขาปวดขา
เจ็บขาปวดขาอันโรคอันอื่นเด้แม่ความดันเบาหวานมีบ่
เบาหวานบ่มี
เบาหวานบ่มีเนาะความดันก็บ่มีค่ะแต่ว่าโรคที่เป็นอยู่
มีแต่ มีแต่ปวดขา
โรคประจำตัวนี่คือปวดขานะคะ
คือปวดขา
ปวดขาเป็นจังใดคะแม่มันบวมบ่
หัวหัวเข่าบวมหัวเข่า
บวมหัวเข่าเคยไปหาหมอบ่
บ่เคยไปหรอก
เคยบ่เคยไปตรวจบ่คะ
ใครน่ะ บ่
เออจังใดก็ต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายนำเนาะค่ะคุณแม่อ่ามีอาการปวดขาปวดเข่าเนาะแล้วก็ได้รู้จักกับผักเม็ดหกสายพันธุ์แกนรอยัลนี่จังใดคะแม่
เจ้าก็ฟังน้ำวิทยุแหน่ก็เพิ่นเว้าให้ฟังแหน่ไป
ผู้หันผู้นี้เว้าให้ฟังในฟังในวิทยุทีมงานจ่าดำคำเขาใหญ่
เออ โอ้ยฟังบ่เซาจักเที่ย
<laughs> ค่ะมีผู้มาเว้าให้ฟังผู้ใดคะผู้ใดแนะนำมา
พระตาสิงห์ละ
พ่อเสง
เออแนะนำมานำกัน
ค่ะพ่อเสงทั้ง ค่ะพี่น้องกันนี่ล่ะเนาะ
เออพี่น้องกัน
ค่ะเพิ่นกินก่อนแล้วเพิ่นแนะนำมาค่ะแล้วก็แม่ได้สั่งผักเม็ดหกสายพันธุ์แกนรอยัลนี่มาจากเม็ดแล้วคะมากินจากเม็ดแล้ว
เอาจากจากเม็ดละห้าห้าร้อยน่ะยัง
ยี่สิบเม็ดเนาะ
ยังนี่สองเม็ด
ยังอยู่สองเม็ดกินแล้วเป็นจังไดคะแม่
กินกินแล้วสิบแปดเม็ด
โอ้กินแล้วสิบแปดเม็ดเป็นจังไดล่ะคุณกินสิบแปดเม็ดแล้วรู้สึกว่าเป็นจังได
เออไข่แน่ไข่แน่ปุ่นผู้พอสู้กำลังสมัยนั่นล่ะ
แต่ถามว่าอาการอาการที่ปวดนี่หันค่อยเบาลงอยู่บ่
ไข่อยู่
ใครอยู่แต่ก่อนปวดแห้งบ่แม่
บ่ อยากอยากยุบปวดอยู่
บวมน้ำแต่ว่าที่กินมาสิบแปดเม็ดนี่รู้สึกว่าจังใดคะรู้สึกว่ามันมันมีส่วนดีขึ้นบ่
เออ มาเบาเบาเนี่ยไข่แน่
เบาอยู่แล้วอันที่บวมเลยค่ะ
แต่ว่าเบาบวมนี่ก็ไข่แน่อยู่
อยากยุบอยู่แม่นบ่
อยากยุบอยู่เพราะวันมาถึงทันถึง
ค่ะค่ะ <laughs> กินยังบ่ถึงแม่นบ่
แม่นบ่เออกินบ่ถึง
ค่ะต้องกินต่อเนื่องค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วเนาะ
เออ เออ
ค่ะแต่ว่าเรื่องของปวดขาก็เป็นมาหลายปีแล้วบ่
เป็นมาหลายปีแล้ว
ประมาณจักปีแล้วค่ะแม่
โอ้ยสามปีสี่ปีแล้ว
สามปีสี่ปีจังซี่แหละเนาะเพราะว่าคนที่อายุหลายแล้วนี่ร่างกายเฮาสิเสื่อมเด้ค่ะคุณแม่ต้องซ่อม
แม่นอยู่
ค่ะแต่ส่วนนี้ส่วนของผักเม็ด
แต่กี้เขาก็ไปได้อยู่เนาะไปให้ไปนาได้อยู่
แต่ก่อนไปได้มาได้
บัดนี้ก็ไปบ่ได้เนาะ
ค่ะอายุหลายแล้วอยู่บ้าน
อยู่บ้านซื่อๆแล้ว
อยู่กับหลานเนาะค่ะแต่ว่าในเรื่องของปัญหาที่เป็นอยู่การปวดแข้งปวดขาเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่ามันมันเริ่มเบาแล้วบ่คะ
ก็ใครแน่
บัดนี้ถามความรู้สึกของคุณแม่เนี่ยว่าการที่คุณแม่กินผักเม็ดหกสายพันธุ์ของแกนรอยัลนี่คุณแม่ว่ามีผลดีต่อสุขภาพร่างกายบ่คะแม่
ดีอยู่
ในความรู้สึกว่าดีอยู่
ดีอยู่เพราะว่ามันยุบ
ค่ะ
ขาไข้น่ะมันยุบแน่อยู่
รู้สึกมีเหือมีแห้งบ่
นี่
ค่ะจังใดกะคุณแม่มีหยังที่จะฝากถึงพี่น้องท่านผู้ฟังอ่าทางผ่านทางรายการของทีมงานจาดำคำเขาใหญ่บ่คะว่าอ่าเกี่ยวกับผักเม็ดเนี่ยค่ะ
โอ้ยผู้ใดปวดแข้งปวดขาก็กินโลด
ค่ะ
กินแล้วก็ดีโลดดอก
ค่ะ
ว่าแต่กินให้ถึง
กินให้ถึงเนาะ
<coughs> ย่านแต่ละเงินคันเงินมีสิกินไปอยู่
ค่ะ กินไปเรื่อยๆกะถ้าหากว่ามีผู้มาสอบถามประสบการณ์ต่างๆนี่คุณแม่ทั้งคุณแม่จันลาโสมาศรีนี่ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องบ้านเฮาฟังบ่คะ
กินไปเรื่อยๆล่ะ โอ้ยมามาโลดมาถามโลด
ค่ะ คุณแม่มีโทรศัพท์บ่
บอกได้เบิดบ่
ค่ะ แต่ว่าคุณแม่อยู่ที่ค่ะบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่หนึ่งบ้านนาสีนวลตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะสำหรับมื้อนี้ย่อไก่ทิ้นดินสอดำค่ะทีมงานของจาดำคำเขาใหญ่ทีมงานผักเม็ดหกสายพันธุ์แกรนด์รอยัลนะคะขอขอมอบนะคะผลิตภัณฑ์ผักเม็ดหกสายพันธุ์แกรนด์รอยัลให้คุณแม่จันล่าได้ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณแม่
จ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
<laughs>